พี่น้องแรงงานไทยครับวันนี้เราจะนำข่าวเกี่ยวกับการปรับขึ้นเงินเดือนของเกาหลีปีหน้ามาแจ้งพวกเรารับทราบกันนะครับ คณะกรรมการปรับค่าแรงขั้นต่ำของประเทศเกาหลีได้ประชุมกันมาแล้วจำนวน 6 ครั้งด้วยกันนะครับ 6 ครั้งแล้วนะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็คือครั้งที่ 6 เนี่ยคือประชุมล่าสุดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนนี้นะครับซึ่งเป็น deadline ที่จะเสนอกฎหมายเพื่อรออนุมัติ ปรับใช้ในปีหน้าแล้วนะครับ deadline คือวันที่ 27 ที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าผลการประชุมยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับจะต้องเรียกประชุมอีก 2 ครั้ง โดยฝ่ายแรงงานเนี่ยเรียกร้องค่าแรงปรับขึ้นชั่วโมงละ 11,000 วอนนะครับ หรือตกเดือนละ 2,300,000 วอนต่อเดือนนะครับ 2,300,000 วอนต่อเดือนเลยทีเดียว แต่การประชุมยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับประชุมมา 6 ครั้งแล้วยังไม่ได้ข้อสรุป โดยประธานชอยอินแจประธานคณะกรรมการได้เสนอให้ประชุมเมื่อวันที่ 27 เนี่ย ปรับ แยก จำแนกประเภทอุตสาหกรรมออก เพื่อ จ่ายค่าแรงให้ตามประเภทอุตสาหกรรมโดยจะไม่ได้ ปรับค่าแรงขั้นต่ำให้ขึ้นเป็น ทุกประเภทงานจะต้องจ่ายเท่ากันนะครับ โดยประชุมกันล่าสุดวันที่ 27 เนี่ยประชุมกันที่ศูนย์ราชการเซจงเมืองเซจงนะครับ ผลการประชุมก็ยังไม่ได้ข้อสรุป เพราะว่ายังถกเถียงปัญหาเกี่ยวกับการจำแนกอุตสาหกรรมออกเนี่ยยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบ โดยประธานจำแนกอย่างเช่นท่านประธานเนี่ยได้เสนอจำแนกอุตสาหกรรมร้านอาหารเกาหลีอุตสาหกรรมร้านอาหารต่างประเทศอุตสาหกรรมร้านอาหารทั่วๆไป หรืออุตสาหกรรมการขนส่งอุตสาหกรรมร้านสะดวกซื้อพวกนี้เพื่อจำแนกออก จากอุตสาหกรรมหลักๆนะครับ เพื่อจะได้จ่ายค่าแรง ไม่มีผลกระทบต่อผู้ประกอบการซึ่ง ประเภทขนาดเล็กนะครับ แต่การเถียงกันก็ยังไม่จบเพราะว่าเนื่องจากว่า กรรมาธิการลีมีซอนเนี่ย ได้จำแนกค่าจ้างเงินเดือน ออกมาแล้วบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยค่าจ้างเงินเดือนอยู่2 ล้านเศษเนี่ย หักภาษีแล้วมันจะได้รายรับอยู่ที่ 1,850,000 วอนต่อเดือนเอง ที่ขึ้นค่าแรงปีนี้เนี่ยหักภาษีหักรายจ่ายต่างๆแล้วมันจะเหลือ คงยอดอยู่ที่ 1,850,000 ท่านบอกว่าค่าแรงจริงๆตามอัตราเงินเฟ้อเนี่ยควรจะดีดไปอยู่ที่ 2,460,000 วอนต่อเดือนเลยทีเดียว เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นต่อผู้ใช้แรงงานหลายล้านคนนะครับ นะฉะนั้นก็ถกเถียงกันยังไม่ได้ข้อสรุป ฉะนั้น เรียกประชุมอีกเร็วๆนี้นะครับ อีก2ครั้ง นะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามผลการประชุมของคณะกรรมการค่าแรงขั้นต่ำของประเทศเกาหลีว่าปีหน้าจะขึ้นแบบไหน แต่ขึ้นน่ะขึ้นแน่ แต่จะขึ้นแบบ รวมยกเข่งหรือจะแยกเป็น ธุรกิจอุตสาหกรรม แต่ละประเภทจะขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่ อันนี้เราจะติดตามมาแจ้งพวกเราได้รับทราบต่อไปนะครับ